โอเค test ก่อนส่งนะครับสองตัวนะครับ ตัวนี้ ตู้ขายกระดาษทิชชู่หยอดเหรียญนะครับ ตัวนี้รับเหรียญตามแบบเหรียญผมใส่แบบเหรียญเรียบร้อยแล้วอ่าก็จะขายเป็นราคา สิบ บาทนะครับหยอดอ่าจะรับเฉพาะเหรียญสิบ เหรียญอื่นจะไม่รับนะครับเหรียญสิบก็จะรับเข้าตู้ไปแล้วก็จ่ายกระดาษออกมาทันทีหนึ่งอันนะครับตัวตู้ก็ตามในคลิปเลยนะครับมีไฟสองหน้าตู้แล้วก็กระพริบเปลี่ยนสีอะไรได้หมดเปลี่ยนไฟเปิดปิดโดยใช้รีโมทนะครับอ่าตัวนี้ ปึ๊บอ่าตัวนี้เปลี่ยนสีได้นะครับอ่าใช้รีโมทเดียวกันนะได้สีน้ำเงินน้ำเงิน เขียว เขียวนะครับอ่าเซนอ่าจะมีตัวเซนเซอร์อยู่ที่ช่องรับของนะครับถ้าส่องไปหน้าตัวมันจะไม่ติดนะครับอ่าสีขาวสีขาวได้หมดเลยนะครับแต่อันนี้ผมจะให้มันกระพริบไว้ปึ๊บปึ๊บอ่าอันนี้คือกระพริบเองนะครับก็ปล่อยเขาเลย รับตามแบบเหรียญนะครับอ่าเฉพาะเหรียญสิบเหรียญห้าอ่าเดี๋ยวลองเหรียญห้าเหรียญบาทนะครับ อ่า test ทีเดียวสองตู้เลยนะครับอ่าเหรียญห้าเหรียญห้าจะไม่รับนะครับอ่าตัวนี้ เหรียญห้า เหรียญห้า อ่าไม่รับนะครับอ่าเหรียญบาทเหรียญบาทเหรียญสองบาทก็ไม่รับครับ ปั๊บปั๊บเนี่ย เหรียญบาทนะครับอันนี้ผมจะเหรียญบาทโอเคอันนี้คือ test ให้ดูว่ามันไม่รับเหรียญอื่นนะครับนอกจากเหรียญสิบอ่าคราวนี้ลองเปลี่ยนเป็นเหรียญสิบนะครับ ปึ๊บ ตัวเหรียญก็จะเข้าไปอยู่ในตู้ในกล่องมีกล่องช่องเก็บเงินอยู่นะครับได้มากระดาษหนึ่งชิ้นจบการทำงานนะครับลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเลยหยอดเหรียญอย่างเดียวเลยนะครับวิธีการใช้งานคือหยอดหยอดเหรียญอย่างเดียวเลยไม่ต้องกดปุ่มเลือกไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะครับ อ่าก็จะจ่ายกระดาษสลับกันซ้ายขวานะครับแล้วก็อ่า แต่ละข้างจะใส่ได้ประมาณเจ็ดชิ้นนะครับสองข้างก็จะเป็นสิบสี่ชิ้นภายในตู้เดียวนะครับตู้เดียวก็จะใส่ได้สิบสี่ชิ้นเพราะว่าตัวกระดาษมันค่อนข้างจะใหญ่นะครับเป็นตัว สิบ บาทนะครับกระดาษเซฟแพ็คตัวนี้ที่ผมใช้ ตัวอื่นก็ได้นะครับขนาดเขาจะไม่ค่อยต่างกันมากนักเท่าไหร่ก็ตัวเนี้ยใช้ได้เลยเพราะว่าผม test ตัวนี้อยู่ก็กว้างสิบอ่ากว้างไม่เกินสิบเอ็ด กว้างยาวไม่เกินสิบเอ็ดเซนแล้วก็ความหนานะครับความหนาประมาณเจ็ดเซนใช้ได้นะครับหรือว่าลองเอา test ก็ใส่ก็ได้นะครับตัวไหนใช้ได้ก็ใช้ได้แต่ค่อนข้างจะครอบคลุมนะครับครอบคลุมหลายยี่ห้อเลย ปึ๊บอ่านะครับก็การ เปิดตู้นะครับก็อธิบายไว้แล้วคลิปก่อนนะครับอ่าก็กุญแจเด้งเปิดตู้ออกมาใส่กระดาษด้านบนแล้วก็ตัวช่องเก็บตังค์ด้านข้างนะครับ ปึ๊บ อ่านะครับใช้ได้ทั้งสองตัวนะครับถ้ามีปัญหาอะไรยังไงก็ทักมานะครับ อันนี้ผมเสียบเทสหลายรอบแล้วนะครับ ก็ใช้ได้เลย ตัวเครื่องนะครับก็เสียบไฟคาไว้ได้เลยนะครับอยู่ได้ก็ จนกว่าจะพังนะครับอ่า มันไม่พังง่ายๆมันจะพังทีละแบบอ่าอย่างพวกตัวจ่ายไฟพวกบอร์ดอะไรพวกนี้นะครับช่วงนั้นก็ราคาหลักร้อยนะครับสามารถเปลี่ยนได้ส่วนเครื่องรับเหรียญก็อยู่ยาวๆนะครับ อันนี้เท่าไหร่ น่าจะเหรียญแปด ลองเปลี่ยนเหรียญดูถ้ามันไม่รับเหรียญนะครับก็ลองเปลี่ยนเหรียญดู อ่าโอเคสองเครื่องใช้ได้ปกติเลยนะครับไม่มีติดขัดเลย โอเคพร้อมส่งนะครับตัวนี้ใช้ได้เรียบร้อยนะครับส่งงาน ตู้ขายกระดาษทิชชู่หยอดเหรียญนะครับรับเหรียญตามแบบเหรียญบรรจุกระดาษทิชชู่อ่าแบบสิบบาทได้ อ่าสิบสี่ชิ้นนะครับช่องละ เจ็ดชิ้นทำงานสลับกันซ้ายขวานะครับเวลาเวลามันเหลือนะครับเวลายอดยอดเหลือมันจะอ่า มันจะเสมอกันนะครับไม่ใช่หมดไปแถวใดแถวหนึ่งนะครับโอเคเรียบร้อยพร้อมส่งครับตัวนี้